นี่นะครับ เราอยู่ที่โรงแรม A1 นะวันนี้จะพามากินนี่ บุฟเฟ่ lobster night นะครับ ตอนนี้เขามีช่วงเวลาพิเศษในการแบบ บุฟเฟ่ lobster แล้วก็อาหารทะเลนะครับ ที่โรงแรม A1 นี่ผมให้ดูราคาต่อหัวต่อคนนะ1,500แต่ว่ามีถึงกันยายน เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าพอมาเดือนอื่นเขาจะมีโปรโมชั่นอื่นๆนะครับ เนี่ยเปิด6โมงเย็นถึง4ทุ่ม เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันนะครับ ที่โรงแรม A1 เดี๋ยวรอดู คือเมนูบุฟเฟ่ lobster นี่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนี่เขาจะมี เราไปเลือกเอา lobster ที่ shelf ใช่ไหม แล้วก็สามารถจะ เลือกเมนูที่จะทำได้3แบบ นะครับเขาจะมีพ่อครัว มีเชฟนะครับ คอยทำให้เรา มีตั้งแต่กุ้ง มังกรอบซอสไวน์ขาวอบชีสนะครับ แล้วก็กุ้งมังกรนึ่งกับวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็กุ้งมังกรกับแกงเขียวหวาน นี่ครับ lobster night คืนนี้ เดี๋ยวเราจัดกันเลยรอชมพระอาทิตย์ตกด้วย หน้าโรงแรม A1 นะครับ เอาละครับ ได้เวลาบุฟเฟ่ของเราแล้วนะครับ lobster night นะครับ ค่ำคืนแห่ง lobster ของเรา บุฟเฟ่ lobster นะครับ lobster night of the sea ริมทะเล Pattaya เนี่ย เดี๋ยวเราไปหามาสักตัวก่อนทดสอบ ในส่วนของเมนูเครื่องดื่มนะครับ ก็เป็นส่วนที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะฮะถ้าเลือกเอามี soft drink นะครับ ที่เป็นแบบพวกโค้ก แฟนต้าสไปร์นะครับกระป๋องก็60น้ำเปล่า30นะครับ น้ำส้ม80แต่ว่าน้ำเปล่าแบบนี้ฟรีนะครับก็เสิร์ฟตลอด ส่วนการสั่งอาหารนี่เราไปเลือกวัตถุดิบแล้วก็มา นี่ฮะ เลือกวิธีการทำได้แล้วก็ส่งให้กับเชฟนะครับเราก็จะไปหาเมนูนี้มาเสิร์ฟให้เราที่โต๊ะ เขียน number โต๊ะไว้ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับง่ายๆ บรรยากาศกำลังฟินเลยนะครับ ที่ โรงแรม A1 นะครับโรงแรมที่เป็นรูปเรือนะฮะนี่พระอาทิตย์กำลังตกนะฮะดวงอาทิตย์กำลังตกเลย ริมชายหาด Pattaya สวยมาก ส่วนวัตถุดิบนะครับ พวกอาหารทะเลก็อยู่ในเชลฟ์นี้ครับ ใครนึกไม่ออกโรงแรม A1 หน้าตาเป็นไงให้ดูนะครับ นี่โรงแรมที่เป็นรูปเรือนะครับ ผมสั่ง lobster ไปแล้วด้วยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ต้นด้วยง่ายๆก่อนนะครับขาหมูเยอรมันนะฮะ ขาหมูทอดกรอบ ไส้กรอกนะครับไส้กรอกเยอรมัน แล้วก็เมนูเป็ดนะครับ กับหมูกรอบ เดี๋ยวบอกว่าห้ามพลาดเลยนะฮะ บุฟเฟ่ต์ที่นี่อร่อยมาก เมนูขาหมูเยอรมัน ไส้กรอกนะครับ หอยแมงภู่นะครับแล้วก็หอยหวาน ปลาหมึก แล้วก็กุ้งนะครับ โอ้ ยักษ์ โอ้ว้าวอาหารที่โต๊ะเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยอุ้ยมีหอยมาแล้วเหรอครับเนี่ย
จานอะไรอะครับ จานเดียว จาน ก็รอกัน
Lobster นะครับ
เปิดได้นะครับ อันนี้เป็นข้าวนะ
อบชีส
อันนี้ผมเปิดเลย
อ๋อนี่มากับข้าวเหรอ
เป็นข้าวพีลาฟครับ
โอ้ เยี่ยมเลยสวยงามมาก จะเป็น lobster จานที่2ของเรานะครับมา2คนก็ได้2ตัวนะครับ ก็เลยสั่งแบบ อบวุ้นเส้นมานะครับ ตา lobster นะครับ เอาละครับจาน เผาของเรานะครับกุ้งเผาและปูเผานะครับ นี่ปูนี่แยกชิ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับดูนี่ งามที่ไม่เลย กุ้งเผาครับกุ้งเผา ตัวเบ้อเริ่มเลยครับตัวเบ้อเร่อเลย ยอด